เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ เหี้ย
โห
มันน่าจะแหลกไอ้เหี้ย
มันยิงแบบอะไรของมึงไหน เอ็มโฟร์
โมมาโมน้ำตกมีของมีเก็บเสียงด้วยมะ
พี่เอาสุนทองป้าหนูหนูตอนนี้หนูถือเบอร์ริวมัน
เหนื่อยจากพวกมึงวะ
เออดูดูมันยิง
น่าจะแหลกทั้งคู่อ่ะสเต็ปแล้วอ่ะ
<laughs> เคิร์ดเชียเลยอ่ะ หมวกหนูยังหมวกหนึ่งอยู่เลยช่วยด้วย ไหนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะ สุนทองวะพี่สุนทองสุนทอง เพื่อนโดนยิงว่ะ พี่เพื่อนโดนยิง เพื่อนแหลก
ยังไม่จบยังไม่จบไปสิ้นกันอีกข้างนอก
เพื่อนแหลกเพื่อนแหลก
โมเก็บเสียงอยู่ตรงนี้มาเก็บหมวกสองต่อสอง
โอ้ว้าว
เก็บไปเลยกูสามข้างหลัง
เก็บเสียงได้แล้วค่ะขอบคุณเอาสุนทองไปลก
เป็นโฟกันนะ เก็บเสียงเป็นโฟอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อน
เชี่ยมันที่ไหนของมันวะ
มีคนขับรถมา ไม่ใช่เพื่อนเราสกาสกาไอ้นี่อ่ะ มันเป็นสกา สกาแต่ง
งงใจเลยปะ
เออคูณสามกูเก็บมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย
แต่ละตีที่ดีๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ขำว่ะ แม่งยิง
โมฮัลโหล
ยิงอย่างเออฮัลโหลเอาเอา ฮัลโหล
โมโมโม
พี่ได้ยินปะ <laughs> หนูปิดไมค์พูด
เออเออ เยี่ยม รั่วไปอีกคนนึงก็อะไรกันครับเนี่ยมันอยู่ที่อะไรครับเนี่ย
เออ แล้วหนูก็พูดอยู่ตั้งนานพูดเป็นตุเป็นตะ แม่งหนูปิดไมค์ โอ้ย
อ่ะ
เพื่อนช่วยด้วย
ไม่ขี่รถลงน้ำไอ้สัตว์
Help!
เข้าวงสองบีไว้หรอวะ
ไอ้ โอ้ยกูปวดหัว
โมโมไปอยู่เกาะไปอยู่เกาะที่เราลงกันเดียวปะ
นี่ฮะ
ไปอยู่เกาะที่เราลงกันเดียวปะ
เกาะไหนวะ เกาะไหน
เขาอะเขาอะเขาเขาสูงอะ
อ๋อ พี่มาร์คดิพี่มาร์คหนูไม่รู้ทาง ปั๊มยาก่อนจะตายหาแล้ว
airdrop ไป
Watch out!
airdrop ไป
เพื่อนกูแต่ละคน <laughs> ตลกว่ะ
ดีๆทั้งนั้น
เก็บยาเก็บกระทะ ฟาดหัวเพื่อนนี่แหละ กินน้ำ
ไทม์โฟม
Marked a location.
พี่อยู่ไหนพี่อยู่
อยู่นี่ข้างหน้าเนี่ย
คิดว่าอยู่ไกลกันเถอะเว้ย ขอบคุณค่ะ
ไม่ไกลหรอกกูรู้สึกว่าตี้กูมีคุณภาพ
มีคูณสามเอาปะ คูณสามคูณสี่แม็กเทพแม็กเทพปะ ยิงอะไรอ่ะ พี่ฮัลโหล
Watch out!
คน คนคนเต็มตี้เลยมาเอาไอ้ดับ
ไหนอ่ะ อ๋อ
เปิดจุดกันแล้วเลยใครยิงอะไรอะไม่ต้องยิง
หนูหนู
Marked a location.
นี่ ออกซ้ายไปเลยออกขวาไปเลยออกขวาไปเลยผู้ผิด
Guy, let's go, let's go, let's go.
Let's go!
Come here.
โก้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 
มันยัง มันยัง มันยังอยู่
Get to the safe zone ASAP!
ไปไปไปเราเล่นกันสองคน
Back!
แล้วดูมันยิงดิ แม็กหนึ่งมันมีร้อยนัดหรือไงวะ ยิงโหดจัด ยิงทีหมดแม็ก นั่นไง มันเริ่มแล้ว
มาดิตีเนี่ยที่เอาไอ้ดับไปอะพี่วิ่งกันนะ
ที่ไหน
อยู่หินดีกว่าวะ
หนูอยู่บนเนิน
หินหินหินนี้หินนี้ หินนี้
Watch out!
มันเหรอหรืออ๋อพี่จะไปใช่ปะ
เออเออ
กูจะเอาอันนี้ไปทำอะไร โอ้ยโอ้ยแค่โดนยิง ใครยิงกู กูว่าแล้ว
Enemies ahead!
ใครโมน็อกเหรอ
ยังไม่น็อก มันยิงหนู แต่หนูหามันไม่เจอ
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้ว
มีเป่าเก็บเสียงเอสอาร์
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้ว
Number four help
โมคุ้มกันด้วย
คุ้มกันใครก่อน
กันพี่พี่พี่กันพี่ดิอยู่ข้างหลังนะ
วะ เพื่อนยิง เพื่อนยิง
สัตว์เบอร์สี่กะบนเนินอ่ะ
เนินฝั่งไหนวะ หันสามร้อยหกสิบ
นี่ไง
Watch out!
อ๋อ
ตายคู่
เจอปลอกเสียง ปลอกเก็บเสียง เอส อาร์
ไม่ทันแล้ว เอส อาร์ ตอนนี้ทนายอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทนายเดี๋ยวพี่จัดการนะ
พี่ดูสไนด์ฮะ
โน่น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 
Watch out!
เพื่อนโดนยิงตรงไหนวะ
เพื่อนโดนยิง อีควายเอ้ย เพื่อนโดนยิง Number four get in the house get in the house get in the house เอาแม่งหลุดว่ะพี่
ช่างแม่งช่างแม่งปล่อยแม่งไว้เราวงบีบนะพี่น่าจะโดนทางนี้
หายละ เบอร์สามวงบีบมันหลุดเว้ย หนูมาแล้ว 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 เพื่อนโดนวงบีบ
สัตว์เอ้ยโดน
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ซ้ายมือทั้งคู่เลยเดี๋ยวพี่คานหลังได้ป่ะเนี่ยข้างหลังนี่ได้ไหม
นี่หรอ ได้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 มาเข้ามา
น่าทันไหมเนี่ย ไม่ทัน
เอาพี่ โอ้แล้วทีนี้ หนูอะอยู่ในวง
เออมันอยู่ข้างบนไปดูบนเขาอ่ะไปเล่นบนเขาเลย
เขาหน้านะ
อืมเขานี้แหละมันอยู่ข้างล่างเขาอ่ะสองตัวเลยขึ้นบนยอดเลยไม่ต้องยุ่งกับใคร
เคลียร์หลุด
เพราะเพื่อนเพราะเพื่อนมันอาศัยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย เอาสิเห็นกูปะล่ะ
ขึ้นเนินเลยจะได้ยิงได้
เพื่อนแล้วดู
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างล่าง
อีเบอร์สี่ฮะ
ช่างแม่งกับเครื่องอ่ะ
มันน็อกไม่มันหลุดมันหลุด
บอกว่าปล่อยมาตั้งนาน เออเขาบอกว่าปล่อยมาตั้งนานแล้วเน็ตมันไม่ดีพี่บอกให้ปล่อยให้ปล่อยไป
เออ เคลียร์ละ หนูขึ้นไม่ได้ ถ้าหนูอยู่ตรงนี้ก็คงไม่มีใครเห็น
ต้องไปขึ้นอีก
ไม่ หลบแม่งอยู่นี่แหละ เบอร์สี่
ขึ้นบนยอดเลยขึ้นบนยอดเลยไม่ขึ้นบนยอดจะมีที่เล่น
ไม่
ซ้ายมือเดินไปเดินไปซ้ายมือ
มันต้นไม้
เออแถวๆนี้แหละเออตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่เราก็เข้าละ
เพื่อนตาย มึงเห็นกูไหมล่ะ
อีกอีก เดี๋ยวอีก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 ย่อย่อย่อเออนั่นแหละ
เห็นกูไหมล่ะ โอ้ อยู่ในวงด้วยเป็นไง
จ้าเดี๋ยวพี่มาเข้าน้ำก่อน
พี่เอาอีกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วเว้ยพี่ มันมาแล้ว เปิดไมค์ทั้งหมด ฮัลโหล ฮัลโหล อ้า